สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทาง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมเนาะพี่ๆจากกับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ หรือสูตรมัดรวมนี้ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ เดี๋ยว เรามาฟังคำเตือนกันเนาะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับแนวทาง ของวันที่ 22 มาดูตัวเด่นกันนะคะ เดี๋ยวค่อยดูตัวจับคู่แล้วก็ตัวเน้น เด่นในวันนี้แอดให้เด่นไปที่ 6 นะคะ 2 4 นะคะสำหรับในชุดนี้ หรือใครจะจับชุดวินนะคะ แต่ว่าแอดเน้นวิ่งรูดไปที่ 6 นะคะ เน้นวิ่งรูดไปที่ 6 6 ตัวที่แอดจับคู่ให้นั้นก็จะมี 6 1 6 9 2 3 2 5 ส่วนเด่นที่ 4 นะคะ 4 2 4 6มาดูตัวที่แอดเน้นทีนี้เน้นให้แค่ 3 คู่นะคะ เน้นให้แค่ 3 คู่ เด่นที่ 6 นั้นเน้นไปที่ 69 นะคะ เด่นที่ 2 เน้นไปที่ 25 ส่วนเด่นที่ 4 เน้นไปที่ 49 46 นะคะ หรือ 49 ตัวเด่นที่แอดให้ไปสายเบิ้ลอย่าลืมนะคะจดไว้แคปไว้ กับแนวทางฮานอย มัดรวมทั้ง 4 หน่อยนะคะ ตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึง VIP เลย แอดก็ขอขอบคุณ PPFC ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลย ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ